ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายทางเพจพี่บัวเอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็มารับงาน ขนฟางนะครับเป็นงานจากช่างของไฟเทคทีมนะครับ นี่เลยก็เดี๋ยวมายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้กี่ก้อนนี่ก็ จะค่ำแล้วนะครับเนี่ยตะวันอยู่เตี้ยแล้วนะครับไป ลุยต่อเลยนะครับ โอ้โห โล โอ้ รถเขาไปได้รถผมจะไปได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ โยกแรงจัง นี่นะครับก็ ทางผมมา3 คัน ทางผมมา3 คันแล้วก็ทางน้องเขา2 คันนะครับ เจ้าของนา2 คัน ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะผม
เดี๋ยวผมจะ พาไปรำ
ตอนเดียวด้วยนะ
กำลังจะไปนะจ๊ะเดี๋ยว นี่นะครับเดี๋ยวก็ถึงขั้นตอนเอาไปลงนะครับคันนี้ขนประมาณ83ก้อนครับ ได้อยู่นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปเลยนะครับก็ จะอันนี้หน่อยครับ น่าจะเป็น150 เบาเบา เบา ตกแล้วนะ ครับ รอดกันทุกคันนะครับเนินนี้ ไปต่อกันเลยครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนเดินทางเลยนะครับ อันนี้ก็ถึงทางเอาไปลงแล้วนะครับก็โน่นครับน้องๆจอดรออยู่โน่น2 คันครับตามมาอีก2ครับวันนี้มา5 คันครับ ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ถามผมนั่งอยู่สูงไหมก็ฟังมา6 ชั้นครับชิวๆ ไปครับเดี๋ยวตัดไปตอนถึงที่ลงเลยก็ได้นะครับจุ๊บจุ๊บ แล้วก็ขึ้น ทางดำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงที่ลงเลยนะครับผม ก็ save นะครับ save แบตเหลือน้อยแล้วตอนนี้ครับผม เจอกันครับผม นี่นะครับก็ จะถึงแล้วนะแต่ไม่รู้จะถึงตอนไหนนะ ทางก็จะ มีหลุมหน่อยนะครับ สองท่านตามมาข้างหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ถึงแล้วครับถึงแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยนะประมาณ1 นาทีกว่า ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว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 
ไอ้ร้านค้าตรงนั้นแหละเอาฟางลงอยู่
นี่ครับก็เดี๋ยว
หรือว่าเราอยู่ตรงโค้งก็ได้
ให้น้องๆลงฟางกันครับเดี๋ยวผมก็จะรำตรงนี้แหละ
โค้งวัดน่ะ นี่เข้ามาในซอยโค้งวัดอะไรกระบอกบอก อยู่ไร่บอก นี่แหละเราอยู่ตรงนั้นแหละ
ถ่ายให้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันสักรถหนึ่งพอ ครับเร่งมือเลยครับคุณเอ็ม จัดไป สุ่มด้วยคนมีน้ำดื่มนะ
สุ่มเปรี้ยวอะไรก็บอกว่าให้รินน้ำกิน
นึกว่าน้ำเปล่าเนาะ สงสัยแต่เอ็มเขาแอบเติมมาแล้วสงสัยนะ
ไม่ได้เติมเนาะ
ก็จะหมดแล้วครับอีกประมาณ10ก้อนไม่ถึงหรอก
มาจากไหน งู
อะไร ระแวงแล้วว่านี่ดูสอง
เอาจริงๆได้เมื่อกี้นั้น
ครับหมดแล้วครับคันหนึ่งเดี๋ยวก็ผมจะไปทำงานแล้วผมไม่อยากรำแล้ว
หมดแล้ว3 คัน
ยังอยู่นะครับยังอยู่ อีก3 คันข้างนอก
ไปนะครับผม2คันแรกเสร็จไปแล้วนะครับ เสร็จไปแล้ว2คันก็ยังเหลือ3คันนะครับ โอ้ทีนะผมเสียงนิ่มเลย ตัวนี้ก็83ก้อนนะครับ83ก้อน5ชั้นนะครับแล้วก็ทับบน7ก้อนนะครับ ขวาหน่อยขวาหน่อย เจ๊ขวาหน่อย ขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาหน่อย ขวาเยอะๆอีกอีก อีก เจ๊ เจ๊เดี๋ยวไปหน้าใหม่ก็เดินชิดมาฝั่งนี้หน่อยให้ตะเลียนมาเข้าฝั่งโน้นได้เดินหน้าไปหน่อยไปนะไปนิดนึง มานี่ก่อนแล้วก็ออกไปโน่นนะ พอ ถอยมาเลยหักเลยก็ได้ เริ่มเลย เลย คืน อีก คืน ไป อีก พอ พอ